กีฬาเหรอคะหรือว่าอะไร
อะไรกันครับที่เป็นจุดเด่นของเรา
โคกใหญ่
ดีค่ะดูแล้วมีความปลอดภัยค่ะ แล้วก็สะอาดมาก
อาหารหลักของหมู่บ้านเราเป็นอะไร ที่เตรียมมา
เอาแล้ว
เตรียม
Beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. It's never too early or late to start, to rise up and shine. It's never too early or late to start, to rise up and shine.
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพาท่านผู้ชมนะครับ มาอยู่กับรายการสองล้อชายแดนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมกิจกรรมดีๆ ของ ชาวน้ำปั่นแห่งหนึ่งดีกว่านะครับ
ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกัน
ใช่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเลยครับ
ครับไปเลยครับ อ้าว มาทำไมที่เนี่ยลืมอะไรหรือเปล่า
ก็เซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่316นะครับ ไม่ได้ไปที่ไหนไกลเลย พอดีวันนี้ชาว ตำบลบ้านฝายครับ
ครับ
จัด งานกีฬาเป็นกิจกรรม งานกีฬาต้านภัยยาเสพติดครับ
มี9หมู่บ้านใช่ไหม
ใช่ครับ มี 9หมู่บ้านแล้วก็
ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรู้จักแต่ละหมู่บ้านกันนะครับ ว่ามีหมู่บ้านอะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ได้เวลาแล้วนะเพราะว่าเขาเริ่มตั้งขบวนกันแล้ว เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศดีกว่า
ครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับวงโยธวาทิตแล้วก็อยู่กับแขกพิธีกร พิเศษนะครับ เดี๋ยวให้พี่นะครับ แนะนำตัวหน่อย
ครับสวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีอภินันท์ดอกดินครับจาก รองสารวัตรป้องกันปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 31 ครับปัจจุบันนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่กองรักษาการครับวันนี้โอกาสพิเศษครับที่มีกิจกรรมการแข่งขันกีฬาครับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านฝายนะครับจัดที่นี่น่าจะเป็นครั้งที่ 3ที่4นะครับเนาะตรงนี้ปลอดภัยแน่นอนครับแล้ววันนี้อยู่กับนักเรียนโรงเรียน บ้านม่วงบ้านม่วงอยู่ วันนี้มาทำอะไรกัน เป็นนักกีฬาด้วยเป็นอะไรเป็นดุริยางค์ด้วยใช่ไหมนะครับ ก็อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเด็กในโครงการแดนะครับ ซึ่ง ก็จะมีครูตำรวจแดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกองร้อยตชด306แล้วก็ในส่วนของตำรวจภูธรก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเข้าสอนนักเรียนครับ วันนี้อยู่กับทีมงานคุณครูด้วยครับ ว่าตกใจ เอาน่ะมันก็ตกใจตัวเองครับ อันนี้หมีครับหมีนะครับเนาะ หมีไม่กินผึ้งครับตัวนี้หาผึ้งกินไม่ได้ ปากก็อ้าไม่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ากิจกรรมตรงนี้ครับที่มายืนกันเป็นแถวนี้เขามาทำอะไรกัน เดี๋ยวเราจะไปดูแต่ละ นักกีฬาแต่ละหมู่บ้านแต่ละ ซุ้มเนาะ
พาไปดูขบวนก่อนนะครับ
ครับไปดูขบวนก่อนครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปตั้งขบวนกันด้านหน้านะครับ
ใช่
เดี๋ยว พบกัน ติดตามด้วยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมต่อเนื่องไปทั้งวันเลยในวันนี้ครับ
ครับและตอนนี้เราก็อยู่บริเวณลานรวมพลของแต่ละสีแต่ละหมู่บ้านใช่ไหมครับพี่
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกว่าการแข่งขันกีฬาครั้งนี้
ครับ
เขามีการเตรียมตัวกันมาอย่างไรนะครับ
ครับโอเคครับไปกันเลยครับ
ครับผม
เริ่มจาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ หมู่ไหนครับ
หมู่เก้าค่ะ
วันนี้ เรามีความพร้อมขนาดไหนครับ
พร้อมที่สุดเลยค่ะ 100%
พร้อมที่สุด รอนอนไม่หลับมากี่วันแล้ว
อืมไม่อยากจะตื่นเลยค่ะหนาวมาก
อ๋อไม่อยากจะตื่นเอาสรุปว่านอนแล้วนะครับวันนี้การแข่งขันกีฬานี่มีกีฬาอะไรบ้างนะมี
มีวอลเลย์บอลฟุตบอลตะกร้อเปตอง
อ๋อ สรุปว่าแชมป์อยู่ที่เราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มั่นใจขนาดไหน
100%ค่ะ
แสดงพลังนะครับมั่นใจเอ๊ ผลทองไปแล้วครับไปที่บ้าน โคกทรายขาวนะครับเนาะบ้านโคกทรายขาวเอ้ยบ้านนี้น่าอยู่นะ มันขึ้นเนินนี่โคกไม่เหมือนกันใช่ไหม โคกทรายขาว
จุดเด่นบ้านโคกทรายขาววันนี้คืออะไรครับจุดเด่นเลย
กีฬาเหรอคะหรือว่าอะไร
อะไรกันนะครับที่เป็นจุดเด่นของเรา ต้องไปพิสูจน์แล้วล่ะ หมายถึงพวกเนินที่หมู่บ้าน นะครับเนาะอันนี้โคกทรายขาว เดี๋ยวไปหมู่อีกหมู่บ้านครับ
เดี๋ยวไปต่อไปแล้ว
อันนี้อีกหมู่บ้าน สมุนครับเนาะ สมุนนี่ก็ ปีแล้วเราได้แชมป์อะไรไหม
จำไม่ได้อะค่ะ
จำไม่ได้ด้วย วันนี้เราต้องมารื้อฟื้นว่าเราจะได้แชมป์ไหมเนาะเตรียมพร้อมไหม
ค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ
เตรียมพร้อมมากๆครับเตรียมพร้อมที่เพื่อจะยกน้ำดื่มไปเสิร์ฟเจ้าหน้าที่นักกีฬาเนาะ
ค่ะ
สมุนมาแล้วครับเดี๋ยวรอเขาจะแห่ขบวนไปเรื่อยๆครับ ไปที่หนองแห้วนะครับเนาะ หนองแห้วมีอะไรเด็ด
ทำพระค่ะ
ถ้ำพระใช่ไหมอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ในป่าตรงในเขา
เดี๋ยวยังมีคนเดินไปเที่ยวไหมถ้ำพระ
จะไปช่วงสงกรานต์
สงกรานต์ใช่ไหมโอ้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะส่งทีมงานตชดหน้าตาดีไปถ่ายเนาะไปถ่ายทำเพราะว่าถ้ำพระนี่ได้ยินชื่อมานานแต่ไม่เคยไปสักทีมาอยู่ที่30 ปียังไม่เคยไปถ้ำพระเหมือนกัน ต้องมีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันเนาะความมั่นใจขนาดไหนครับวันนี้
100ค่ะ
ร้อยนะครับเนาะร้อยเลยใช่ไหมหนองแห้วผ่านไปแล้วครับอันนั้นโคกสายขาวอันนี้สายขาวครับ หมูสายขาวนี่หมู่บ้านหมีใช่ไหม
บ้านทรายขาว
หมู่ 5
หมู่บ้านหมี
หมู่บ้านมีเหรอคะ
ครับเพราะว่าที่นั่นเขามีการตีผึ้งอยู่ตอนนี้สายขาว มีจุดเด่นของเราคืออะไรครับ
จุดเด่นหมายถึงว่า
อะไรก็ได้ครับจุดเด่นในหมู่บ้านชุมชนเราเนี่ย
ส่วนมาก เขาก็ทำพวกจักสาน
จักสานใช่ไหมโอ้ทำจักสานและตอนนี้ก็มีจุด ขายจุดอะไรไหมหมายถึงว่าจุดขายสินค้า
ส่วนมากไม่มีจุดขายสินค้าค่ะแต่ว่า
มีคนมารับ
ใช่มีคนมาสั่ง
สั่งเป็นออเดอร์
ยา ใช่เขาอยากได้เขาก็มาสั่ง
โอ้ครับครับครับก็วันนี้มีความมั่นใจขนาดไหนครับเรื่องการแข่งขันกีฬา
เต็มร้อยค่ะ
นักกีฬาในเต็มร้อย
จ้ะ
การตรงการเต้นการฟ้อนนี่เต็มที่
เต็มที่
ครับน่าจะเตรียมตัวมาดีอันนี้นักกีฬาหมู่บ้านนี้ไม่พอใจใครหรือเปล่าครับ เพราะเห็นยืนอย่างเงี้ย อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
พร้อมแล้วไงครับพร้อมแล้ว
มันหนาวแล้วโอ้มันหนาวมันหนาวโอ้ย ไปต่อครับโอ้ย Jingle bell jingle bell jingle all the way Merry Christmas นะครับ
เหมือนที่ คริสต์มาสนะฮะ อันนี้อยู่กับหมู่บ้านอะไรครับผม
หมู่สี่บ้านม่วงค่ะ
อ๋อมันม่วงป้าอยู่ข้างหลัง
อ๋อหมู่สี่บ้านม่วง
อันนั้นสวยอันนี้สวยอันนั้นน่ะสวยอันนี้สวยกว่าใช่ไหม
อ่ะโอเค
เราเลยมาอยู่ด้านหน้า
โอเค
ใช่ไหม ใช่
พูดไม่ออกอ่ะ
ใครบอกว่าหนูสวยบ้าง
ไม่มีอ่ะพี่คนแรก
เหรอ
ใช่
หนูต้องบอกหนูมัน
พี่ต้องใส่แว่นสายตาใหม่แล้วนะ
ได้จ้ะ
โอเคแล้วจะได้มอง
ไม่แว่นหรอก แว่นมันหลอกเนาะ
จ้า
ก็สวยจ้ะสวยจ้ะ
ครับแล้ววันนี้พกความมั่นใจมาขนาดไหนครับกับการแข่งกีฬาในวันนี้ครับ
เต็มร้อยค่ะ
เต็มร้อยนะครับเนาะเรื่องแดนเรื่องเดินเต็มที่นะครับ
ใช่ค่ะ เต็มที่จัด
วันนี้อ่ะ
หนักจัดเต็ม
จัดหนักจัดเต็มวันนี้อาหารหลักของหมู่บ้านเราเป็นอะไร ที่เตรียมมา
เอาแล้ว
เตรียมอะไรมา
อ่อหยวก
อ๋อหยวก
อ่อหยวกใช่ พื้นบ้านปลาร้าเน้นๆ
ทำมาแล้วใช่ไหมปลาร้าล้วนๆเลยใช่ไหม
ทำมาแล้ว
เอาต่อเลยครับพี่
ไปต่อครับไปต่อไปที่บ้านนากวาง สวัสดีจ้าหมู่บ้านคนรวย อันนี้หมู่บ้านเศรษฐีครับเพราะว่ามีคนถูกหวย12 ล้านอยู่หมู่บ้านนี้ผมก็เข้าไปจังเลยแต่ไม่ถูก2 ตัวยังไม่ถูกเลย
อ๋อ
มาไหมคน12 ล้านมาไหม มาโน่นนะคนรวยว่าคนรวยแล้วสวยมาก
อ๋อทีนี้คือจุดเด่นก็คือคนรวยใช่ไหมครับหมู่บ้านนี้
หนึ่งมีสะพานบ้านนากวางมีสะพานมีภูช้างน้อยแล้วมีคนถูกหวย ผมพยายามไปจังเลย นั่นแหละอย่างที่บอกว่า2 ตัวยังไม่ถูกเลย <laughs> เอาจะเอาอะไร นะครับอยู่กับบ้านนากวางครับซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีอัตลักษณ์คือภูช้างน้อยนะครับเนาะแล้วก็จะมีน้ำตกตาดกวางเนาะที่อยู่ข้างด้านในนะครับแล้วก็จะมีข้างบนจะมี
โอเคครับเหลืออีก ครับ อ๋อ
แอ่งเล็กเช็คอิน
สะพานไม้ด้วยใช่ไหมครับที่เคยไปถ่าย
สะพานไม้ด้วยครับแล้วก็ข้างบนจะมีแอ่งเล็กเช็คอินก็คือเหมือนที่ ฝังสมบัติเนาะในสมัยอดีตคือเป็นที่ฝังสมบัติแต่ปัจจุบันขุดหมดแล้วครับตรงนั้นจึงเป็นจุดที่มีขุม มีหลุมอยู่ครับและแอ่งเล็กเช็คอินนะครับ แล้วไปอีกหมู่บ้านนึงครับ สวัสดีจ้า อันนี้บ้านอยู่ไหนคะ บ้านใหม่เขาอยู่แถวไหนนะ แปะก็กองร้อยนี่เนาะ อ๋ออยู่หมู่บ้านเดียว มามอง เราอยู่หมู่บ้านเดียวกันครับเนาะ เป็นไงครับวันนี้เตรียมตัวมาขนาดไหน
เต็มร้อยค่ะ
เต็มร้อย ก็ พยายามพูดแล้วมือลืมตาด้วยครับ เหมือนเนี้ย อ๋อตาอ๋อเป็นคนตาชั้นเดียวตาเล็กตาเล็กนะครับเนาะตาเล็กแต่ยังเงยไม่เล็กครับ รองเท้าที่ใส่ใหญ่มาก ตอนนี้อยู่กับบ้านใหม่นะครับมั่นใจไหมปีนี้ มั่นใจค่ะ
เหมือน
ตึง
ไม่ค่อยเท่าไหร่
มีเรื่องแล้วตึง ยังไม่ตึงเลยดูเลยเหมือนจะยังไม่ตึงเมื่อคืนนี้ฝังว่านอนไม่หลับก็รีบจะมาแข่งขันกีฬาก็คือ แต่งตัวนี่ไปเซ็ตผมได้ผมมาตั้งแต่เช้าได้แค่นี้แหละ อ๋อแล้วไม่หรอ
เหมือน
แล้วเปิดร้านได้กี่วันแล้วหายไปไหนร้านอ่ะ จะไปกินไก่ปิ้งคนหายหมด ร้านไก่ปิ้งหายไม่พอร้านส้มตำหายด้วย ไปดูต่อครับเหลืออีกหมู่บ้านเนี่ย อันนี้ยังโอ้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอายืนให้เหมือนเขาไหมตอนนี้ก็ไม่มีหมู่บ้าน
อันนี้ อยู่กับ
บ้านฝายอบตสำนึก
บ้านฝายครับบ้านฝาย
อบตสำนึก
นะครับวันนี้อยู่บ้านฝายนะครับเนาะซึ่งเป็นบ้านท่านพ่อพญาปาดเนาะ
จ้า
พญาปาดอยู่ในนั้นนะครับวันนี้มีความมั่นใจขนาดไหนครับ
เต็มร้อย
เต็มร้อยมากเลยใช่ไหม
จ้า
ต้องแสดงพลังหน่อยให้ดังๆงง
ครับและตอนนี้เราก็อยู่บริเวณสนามวอลเลย์บอลนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นักกีฬาแล้วก็รวมถึงกรรมการด้วยครับมาไปถามความรู้สึกกันว่า รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ
หมู่สองบ้านใหม่ค่ะ
ครับและตอนนี้ก็อยู่กับ กรรมการ
วอร์มได้เลยนะจ๊ะ
ตัดสินนะครับ วอลเลย์บอล มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาทำหน้าที่วันนี้
สนุกครับ แล้วก็บรรยากาศดี กำลังดีเลย
คิดว่าเป็นไงบ้างครับกับการจัดการแข่งขัน กีฬา ขึ้นมาของอบต.บ้านฝายครับ
ก็ รู้สึกได้สร้างความสามัคคีของชุมชนเขาก็รู้สึกดีครับ
อ๋อครับ ก็ตอนนี้จบไปกี่คู่แล้วเนี่ยครับ
คู่เดียวครับคู่แรก
มีทั้งหมดกี่คู่เนี่ย
มีวันนี้น่าจะ8คู่ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ก็วันนี้มาแข่งอะไรครับ
มาแข่งวอลเลย์ค่ะ
อ๋อแล้ว มีความรู้สึกยังไงนะครับแบบ
ก็
ที่ได้แข่งวันนี้คิดว่าชนะไหมครับ
น่าจะชนะแหละค่ะที่หนึ่งต้องมาแล้วค่ะ
ที่หนึ่งต้องมา
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมีความรู้สึกยังไงครับที่ทางอบต.บ้านฝายได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา
ดีค่ะทุกคนจะได้มีส่วนร่วมกันค่ะแล้วก็สมานสามัคคีกันค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงครับที่ได้มาแข่งในสนามกีฬาของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่36
ดีค่ะดูแล้วมีความปลอดภัยค่ะแล้วก็สะอาดมากเลยค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็ ขอ3คำให้ทางบ้านหน่อยว่า วันนี้ จะชนะว่า ยังไง
ต้องชนะ
ครับ ครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับกรรมการตัดสินฟุตบอลใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็วันนี้จัดแข่งขันกันกี่คู่เนี่ยครับ
มี8หมู่บ้านครับก็ประกบคู่ก็คือ แบ่งสายไหมแบ่งสายไหมเนี่ยแบ่งสายไหมบอลเนี่ย แบ่งสายเป็น2สายครับต่อเตะกับดันสต็อปครับคู่นี้พักคู่นี้เข้าต่อเลย
อ๋อ อ๋อ
กรรมการเราอยู่ยาวๆแต่นักกีฬาสามารถพักได้
กรรมการไม่ได้พัก
ไม่ได้พักเพราะเราเตรียมพร้อมมากเราฟิตมากครับ
ครับ ฟิต
ฟิตมากฟิต
ฟิตมากใช่ไหมครับ
เสื้อผ้าที่ใส่จะฟิตหมดเลย
ครับ ก็คิดว่ายังไงบ้างครับกับกีฬาแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดในวันนี้คิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดียังไงบ้าง
ก็เป็นการส่งเสริมเยาวชนนะครับให้ออกกำลังกายแล้วก็มีจิตใจเป็นนักกีฬาครับแล้วก็
ครับ
ขอบคุณสำหรับ ท่านนายกนะครับเนาะที่เอื้อเฟื้อนี่ไม่ใช่ที่ใช้สถานที่ถือว่าไว้ใจใช้สถานที่ของรตย36ในการ
ครับ
แข่งขันกีฬาในครั้งนี้ครับผม
ครับ
ครับผม ครับ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เห็น เชียร์สนุกสนานกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับ คิดว่า
ครับ
สีเราสีม่วงเนี่ยจะชนะไหมเนี่ยครับ
ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับ
ชนะ
ทุกหมู่บ้านนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านท่าน
มาเต็มร้อยเลยใช่ไหมครับ
อบตนะครับฝาก
อ๋อ เห็นเสียงดังคึกคืนกันดีมากเลยแบบ
ดูแลนะครับเรื่องการใช้ไฟฟ้านะครับภายใน
ให้ความร่วมมือดีมากเลยครับสีม่วง
ตชดเพียงพอ
ที่นี่เราจะรอนับจาก3 1 6
ตอนนี้ เกมฟุตบอลครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับและตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการของเราแล้วนะครับ
ครับก็ ใครที่ชื่นชอบนะครับ กิจกรรมดีๆ แบบนี้นะครับ กับรายการสองล้อชายแดนของเรานะครับ ก็ช่วยให้กำลังใจนะครับ ในการช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทางเพจมีช่องทางไหนบ้างครับ
มี Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ
ครับ ก็ชื่อเพจว่า
ที่นี่ตชดน้ำปาด316นะครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราทั้งสองคนแล้วก็หมีบ้านนะครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ